หนูดีรีวิวประกัน ประเภท 2+ มีความคุ้มครองน้ำท่วม เลือกทำที่ไหนดี กรุงเทพ MSIG หนูดีรีวิวให้ค่ะ วันนี้หนูดีจะพามาดูความคุ้มครองของทั้งสองบริษัทนี้ค่ะ ไปดูพร้อมๆกันเลย มาเริ่มต้นกันด้วยเงื่อนไขการรับประกันภัยกันก่อนนะคะ 1. รับเป็นซ่อมอู่ค่ะ 2. อายุรถที่เอาประกันภัย กรุงเทพจะรับรถอายุไม่เกิน 2-20 ปีค่ะ และ MSIG จะรับรถอายุไม่เกิน 15 ปีค่ะ 3. ประเภทรถที่รับประกันภัย กรุงเทพและ MSIG จะรับทั้งรถเก๋ง รหัส 110 และรถกระบะ รหัส 320 ค่ะ ในส่วนของความคุ้มครอง แบ่งความคุ้มครองเป็น 3 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 ความรับผิดต่อบุคคลภายนอก ชีวิต ร่างกาย บุคคลภายนอก กรุงเทพจะให้มาที่ 1 ล้านบาทต่อคนค่ะ และ MSIG จะให้มาที่ 500,000 บาทต่อคนค่ะ ทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ทั้ง 2 บริษัทนี้จะให้มาเท่ากันที่ 1 ล้านบาทต่อครั้งค่ะ ส่วนที่ 2 ความคุ้มครองตามเอกสารแนบท้ายรย.01 การประกันภัยอุบัติเหตุส่วนบุคคล ทั้ง 2 บริษัทนี้จะให้มาเท่ากันที่ 200,000 บาทต่อคนค่ะรย.02 ค่ารักษาพยาบาล ทั้ง 2 บริษัทนี้จะให้มาเท่ากันที่ 200,000 บาทต่อคนค่ะรย.03 การประกันตัวผู้ขับขี่ กรุงเทพให้มาที่ 250,000 บาทต่อครั้งค่ะ ส่วน MSIG ให้มาที่ 300,000 บาทต่อครั้งค่ะ ส่วนที่ 3 ความคุ้มครองเรื่องความเสียหายต่อตัวรถยนต์ที่เอาประกันภัย 3.1 ทุนประกันภัย ทุนประกันภัยของทั้ง 2 บริษัทนี้ให้มาเท่ากันที่ 100,000 บาทค่ะ 3.2 รถยนต์สูญหายไฟไหม้ ทุนประกันภัยของทั้ง 2 บริษัทนี้ให้มาเท่ากันที่ 100,000 บาทค่ะ 3.3 ภัยน้ำท่วม ทุนประกันภัยของทั้ง 2 บริษัทนี้ให้มาเท่ากันที่ 100,000 บาทค่ะ ในส่วนของเบี้ยประกันภัย เบี้ยประกันภัยกรุงเทพจะอยู่ที่ 7,200 บาทค่ะ เบี้ยประกันภัย MSIG จะอยู่ที่ 7,900 บาทค่ะ ซึ่งถ้าต้องการทุนประกันภัยที่มากกว่า 100,000 บาท ก็สามารถเลือกซื้อได้เช่นกันค่ะ ในส่วนของความคุ้มครองพิเศษ กรุงเทพจะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และมีความคุ้มครองภัยก่อการร้าย รวมไปถึงคุ้มครองภัยธรรมชาติ น้ำท่วม แผ่นดินไหว ลูกเห็บ และพายุ MSIG จะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และไม่หักค่าเสื่อมหากเกิดความเสียหายจากการชนกับยานพาหนะทางบกสำหรับของเหลว เช่น น้ำมันเครื่อง สารหล่อลื่น สารหล่อเย็นของระบบแอร์ หากสนใจบริษัทไหน สามารถสแกน QR Code เพื่อดูรายชื่ออู่ซ่อมของบริษัทประกัน หรือสแกน QR Code Line แอดของ MD เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แบบไหนดี แบบไหนโดน หนูดีรีวิวให้ค่ะ